รถ3นะ
5245ล็อตที่ 3 นะครับ
มาแล้ว
เดินทางไปรับรถ mock up นะฮะก็
โอ้ยสวยงามครับ
โบกี้ไฟฟ้ากำลัง2ตู้เลยนะครับ
โอ้ย
สวัสดี เช้าวันจันทร์ที่ 12 พฤษ ไม่ใช่พฤษนะมิถุนายนแล้ว <laughs> 12 มิถุนายน 2566 ครับ
ลุ้นสายสีแดงมาไหม มาไหม
ผ่านมา 28 วันแล้ว กกต.ยังไม่ประกาศรับรองการเลือกตั้งนะฮะสสยังไม่มีการรับรองใดๆเลย อ้าวไม่เกี่ยวกันนะครับโทษทีโน่นนะฮะรถไฟกำลังมาเป็น QSY 2 หัวครับแล้วก็
2 3 1
อัลสตอมข้างหลังอีก1หัว
เฮ้ย โอ้อยู่ข้างบน จอด
ตอนนี้ก็จอดรอเสา หนึ่งข้างบนนั้นสายสีแดงไปรังสิตครับ เข้าเฟรมด้วยกันหน่อย มีข้างหลังมาอีกคันหนึ่งครับ
นี่ไปแล้วเสีย นี่ไปแล้วครับไปรับรถทดสอบนะครับรถ 3นะครับ
รถจาก QSY
รถ3นะครับ
5245ล็อตที่ 3 นะครับ
มาแล้ว
เดินทางไปรับรถ mock up นะฮะ
โอ้ยสวยงามครับ โอ้ย
เตรียมทดสอบระบบ ETCS โอ้ย และก็โครงสร้างต่างๆนะใช้รถ mock up ไป อัสซัม4149 5226 5211อ้าวเรามาดูทางนี้ดีกว่า
กำลังวิ่งเข้าย่านนะครับ ไปรับนิ้วทดสอบนะครับ
จะ เดินรถทดสอบนะครับวันนี้ ทดสอบระบบแล้วก็ลากริ้วขบวน mock up ออกเดินทางไปราชสีมา โคราช บ้านเอง
รอสอใช่ไหมตัวย่อใช่ไหม
ใช่
มสมักกะสันเนี่ย
ก็จะลากริ้วขึ้นข้างบนนะฮะตามหลังน่าจะตามหลังขบวน7แล้วก็ลากไปที่ นครราชสีมา
เข้าย่านแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกัน ก่อน
จุดนี้ก็จะผ่าน
ที่สถานีกลางก่อนนะ
ผาเสด็จนะครับปีที่แล้วมีการทดลองเดินรถด้วย mock up ไปที่นครราชสีมาเป็นที่ฮือฮามากครับเพราะว่ารถจะผ่านผาเสด็จได้หรือไม่ได้ จุดนั้นคือไฮไลท์ของการเดินทางเลยครับ
ฝนตกด้วยพี่ใหม่
ในที่สุดก็ผ่านไปได้นะฮะปีที่แล้วก็ไปถ่ายมาตอนขากลับวิ่งอย่างเร็ว
ฝนตก
แต่ตอนไปนี่ค่อยๆไปนะเพราะว่าไม่รู้ว่าโครงสร้างของรถมันสูง จนจะไปชนชะง่อนหินที่ผาเสด็จหรือเปล่า แต่วันนี้น่าจะไม่มีปัญหาครับ สายสีแดงนะกำลังวิ่งไป ตลิ่งชัน
ขออนุญาตว่าโอ้โหไม่มีสวนมาครับโอ้โหแง่วอีกแล้ว
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
ยกไว้
หัวรถจักรเปล่าอัลสตอม อัลสตอม4230อ้าว มีไฟช็อตด้วย <laughs> อ้าวขบวนครับ75ครับ75ข้างบน75 75ไปแล้วครับรถ ด่วนขบวน75กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางหนองคาย แหมไม่มีสายสีแดงมาสวนเลย
รถลอยฟ้านะ
ขบวนต่อไปที่จะเข้าก็คือขบวนด่วนพิเศษดีเซลรางปรับอากาศที่ 44 นะครับมาจากสุราษฎร์ธานี ก็โผล่มาตรง ทางโค้งของสายสีแดงนี่แหละ อันนี้ก็ถือกล้องรอไว้เพราะว่า แป๊บๆมันมาแล้วนะครับ มาเร็วมากถ้าเราไม่ทัน อันนี้สายสีแดงที่จะไปตลิ่งชันนะครับออกมาสักก่อนซะละ น่าจะรอให้ 44 เข้ามานะมันจะได้วิ่งตัดวิ่งสวนกันได้พอดี <sighs> ไม่ จะได้จังหวะเป็นรถกลุ่มดีเซลรางสัก 3-4 ขบวนรวมกัน ได้สายสีแดงมาแทนนะครับ อุตส่าห์รอ 44 นั้นหลังจากขบวนนี้ครับจะเป็นขบวน 44 แน่นอน ทำไมต้องรอเพราะว่าเส้นทางสาย นครวิถีนะฮะหรือว่าบางซื่อตลิ่งชันนั้นมีแค่2ทางนะครับระบบรางเขา ฉะนั้นก็ต้องแบ่ง แชร์กันวิ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นเส้นทาง บางซื่อไปรังสิตนั้นมี4ทางนะต่างคนต่างวิ่งได้เลยไม่ต้องรอไม่ต้องเว้น ไม่ต้องแชร์
ผมว่าน่าจะรอมา
ทางใครทางมัน
ผมว่าน่าจะกำลัง
ระหว่างรอขบวน44ครับหัวรถจักรเปล่า1หัว
วิ่งด้วยความเร็วต่ำครับ
มา 44มาสิครับรอขบวน44อยู่ วิ่งตามหลังรถสายสีแดง แต่44 ก็ไม่มา
ลุ้นครับลุ้นว่า ส่วนพิเศษดีเซลรางปรับอากาศที่44จะมาหรือเปล่านะครับ1 2 3โอ้โหไม่มาครับ
จอดหน้าเสานิดนึงจอดหน้าเสานิดนึงโอ้วิ่งผ่านเลยรอบนี้ทุกทีจะจอดหน้าเสา44ไม่มานะครับ
227นะ
ผ่านไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามารอ44กันใหม่อีกทีหนึ่งจะมีขบวนอะไรผ่าน แล้วนะครับ
ด่วนพิเศษดีเซลรางปรับอากาศที่4ครับไอ้
โอ้ยมีคนพูดไม่ทันนะครับตื่นเต้นมา <laughs> ลิ้นรัวๆลิ้นพันกัน
ด่วนพิเศษดีเซลรางปรับอากาศที่44ครับ สุราษฎร์ธานี
อุตส่าห์รอนะครับสุดท้ายมาเดี่ยวนะครับไม่มีรถสายสีดงสีแดงสวนมาเลย
ไปทางสถานีกลางกรุงเทพเอาไปก่อนนะครับเอ้ย
3คัน สั้นๆแต่ได้ใจความ ไม่มีสีดงสีแดงมาสวนเลยครับไม่มี
ผมช่วยแล้ว
หัวรถจักรเปล่านะครับ อัลสตอม4147หัวเปล่านี่มันหัวไม่มีผมหรือเปล่า หัวเปล่า เพิ่งมาเอาป่านนี้นะครับ สายสีแดง รังสิตบางซื่อ 9:05 นะครับขบวน7ออกมาแล้ว
นะครับ
เป็นดีเซลรางปรับอากาศนะครับวันนี้ได้3คัน วันก่อนได้พิเศษอะไรไม่รู้ 5 คัน
พิเศษดีเซลรางปรับอากาศที่7นะครับ ทางเชียงใหม่นะ ผู้สารทุกท่านเดินทางโดย
กรุงเทพเชียงใหม่
โอ้เครื่องบิน
เดินทางปลอดภัยทุกท่านครับ
มา
ขบวน 44 นะครับลงมาแล้ว
ตามด้วยอันตั้ม 4447 นะ
4417
4447ถูกแล้ว
4147
4147
เอ้ยถูกแล้ว
ถูกแล้ว
มั่วกันแม่งทั้งคู่แล้ว <laughs> นี่น่าจะขบวน 14 นะครับ เชียงใหม่แสดงว่าวันนี้เสียเวลาหรือเปล่าเนี่ย
แล้วมาตอนไหนมาเรายืนอยู่ ผมอยู่ฝั่งนู้นไง
ไอ้ ทางมันบังอยู่ ได้หัวรถจักร
โอ้โห อย่างเก่า
อันต้อม
4543
อ้าววันนี้ไม่ได้
อ่ะทำอะไรจีเอ
จี <laughs> เฮ้ยวันนี้ทำไมมั่วจังเลย 4543 นะครับ กำลังจะบอกมันทำไมไม่ใช้ QSY น่าจะหัวเสียนะฮะอารมณ์ไม่ดีหัวเสียเลย ไปแล้วครับ
ขบวนอะไร โอ้โห วุดเวท วันเป็นสี่
ขบวน 84 ครับโอ้ยมัวแต่ยืนคุยกัน ลืมไปเลยว่ามีขบวน 84 นะครับ แล้วโบกี้ตัวทางก็ไม่มานะรออยู่ ได้รถ JR สีแดงๆฮะ2 คัน รถปรับอากาศเนี่ยเป็นริ้วผสมนะครับ หลากหลายสีมาก
โอ้
สายสีแดงมาบ้าง
ย โอ้ย เอามาอีกมาอีก
เข้าสู่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะไอ้ข้างบนสายสีแดง
โอ้โหวุ่นไปหมดเลยซ้ำ อะไร
อยากให้ฟังเสียงหวีดในโรงรถจักร เขาเปิดทดลองหวีดนะฮะ ฟังเสียงหวีดแล้ว บางทีก็เพลินอยู่นะ
โอ้ยไม่ทันแล้ว
ขบวน170นะครับ
170นะไม่ทันโอ้โห เอา71
ขบวน71กำลังขึ้นสู่ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ตัวสายสีแดง ตัดมาอีก แล้วก็
เหมือนแอบถ่ายยังไงไม่รู้
170 เลย
ถ่ายอยู่ในป่ามีต้นไม้ด้วย
170อยู่ข้างบนนะ แล้วข้างล่างก็มีรถลงมาอีกโอ้โห
อย่าลงว่าแต่พื้นที่มัน
มายืนอะไรตรงนี้วะเนี่ย นู่นนะฮะแม่
โอ้มาแล้วโอ้ย
แอบถ่ายกันเลยทีเดียว ขบวน261นะครับรถสายใต้ ลมแรงหน่อย เย็นสบาย เมื่อกี้ร้อนมาก ขบวนกรุงเทพหัวลำโพงไปหัวหินนะครับ261
แล้วครับขบวนธรรมดา261นะ กรุงเทพปลายทาง หัวหิน สั้นกระทัดรัดดีนะ โอ้ยพ่วงตู้แอร์ด้วยนะครับวันนี้โอ้ย
ใส่ตู้แอร์รถ ATR นะครับ
กำลังผ่านโค้งบางซื่อนะ กับผู้สารทุกท่านเดินทางและเที่ยวให้สนุกนะ ไปแล้วโอ้โห เป็นหัวรถจักร ร้องไห้นะน้ำตาไหลนะ
GEA 4543กลับเข้าโรงรถจากดีเซลบางซื่อนะครับ
208นะฮะในรางกลางนะฮะ
นครสวรรค์ปลายทางกรุงเทพหัวลำโพงขบวน208นะครับ ทำขบวนโดยอาร์สตอม คาดขาวนี่อะไรเนี่ย ฮิลสติ๊กเครื่องเดิมเปล่า
ขาวฟ้าว่ะ
ขาวเฉยๆนี่แหละ
ของกำลังค่อยขึ้น
เอามา อี เดินข้ามยำมาเลย
ทันไหมทันไหม 4225ฮะ
อาร์สตอม4225
ไม่สั่นเลยสายสีแดง
นครสวรรค์กรุงเทพครับเข้าสู่สถานีชุมทางบางซื่อ อันนี้ครับสายสีแดงเข้าสู่สถานีกลางบางซื่อหรือว่ากรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ขบวนทดสอบ ETCS นะครับเป็นรถ QSY 5245 ลากริ้วรถ JR นะครับ JR สีแดงคาดน้ำเงินเอ้ยคาดสีเงินคาดเทานี่แหละโอ้สีอะไรช่างมันมาแล้วกำลังขึ้นสู่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ตู้แรกที่ลากขึ้นไปก็คือรถโบกี้ไฟฟ้ากำลังครับ ตู้บฟก โบกี้ไฟฟ้ากำลัง2ตู้เลยนะครับ โอ้ยโอ้เร่ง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 อาสตอม4147อัดเสียงแหม่ สีแดงทั้งริ้วเลยนะครับ
โอ้ยสาม โอ้โหโบกี้ไฟฟ้ากำลังสามตู้แล้ว
โอ้รถไฟฟ้ากำลัง3ตู้เลยนะครับ
โอ้โหอย่างสวยเลย
รถโดยสาร 2คัน
โอ้ย
ขึ้นไปสู่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วครับ
ยอดสุดยอดครับ
เราไปดักกันที่สถานีจตุจักรนะครับ เดินทางมาดักที่สถานีจตุจักรแล้วนะครับ สำหรับขบวนทดลอง ETCS European Train Control System ของรถจาก QSY ล็อต 3นะจะเดินทางไปที่นครราชสีมาด้วย ใช้ความเร็วไม่เกินพิกัดทางด้วยนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวไปซื้อตั๋วรถไฟฟ้าสายสีแดงก่อน ได้เหรียญแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าสู่
อุณหภูมิปกติค่ะอุณหภูมิปกติค่ะ
ต้องรีบเดินฮะ เดี๋ยวมันหนีบก้นใช่อะไรหรอก เดี๋ยวโดนหนีบก้นนะฮะ ไม่เอา นี่คือ สถานีจตุจักรครับ เราขึ้นมาถึงจตุจักรแล้วข้างบน เรามารอที่ สถานี จตุจักรนะครับ ไม่ใช่วัดเสมียนแหมกำลังจะไปวัดเสมียน
นี้เรามารอขบวนพิเศษ
ตอนนี้ได้ข่าวว่ารถออกมาแล้ว เดี๋ยวเราจะรอกันตรงนี้เลยนะครับ
โอ้โห
5245นะครับ เป็นรถโบกี้ไฟฟ้ากำลัง3คัน แล้วก็รถ โดยสาร2คัน
โอ้โห อย่างสวยเลยนะครับ JR 2คันนะ โบกี้ไฟฟ้ากำลัง2 3คันนะ
ผ่านไปแล้วครับ1 2 3โอ้โห เห็นแต่ตูดเหลืองๆครับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยวันนี้ก็นำพาทุกคนมาชม ขบวนทดลองฮะแต่ตั้งแต่เช้าเลยหลายขบวนนะก่อนจะถึงขบวนทดลอง วันนี้ก็ สวัสดีทุกคนครับ
ไวมาก